ในทางปฏิบัตินั้นในวิสุทธิมรรคท่านได้ อธิบายละเอียดลึกซึ้งกว่านี้ดังที่ได้เคยอธิบายมาแล้ว ว่า มหาภูตรูปที่มีอาการเป็นของปรากฏชัดหลอกลวงมากบริหารมากกลับกลอกเป็นของใหญ่นั้นถ้าอธิบายลึกซึ้งถึงตัวสภาวธรรม อาตมาดูมันจะเคยมาอธิบายที่นี่หลายครั้ง ว่า มันเป็นอาการของมหาภูตรูปทั้งสี่ที่กลับกลอกกันอย่างไร ถ้าหากว่าเรามองอย่างคนที่มีปัญญาแล้วเราก็จะเห็นอาการของธาตุเนี่ยได้ชัดเจน แม้แต่การ ที่เราจะไปดูสวดทรงสันฐานของคน จะดูอกดูเอวดูสะโพกหรือแม้แต่เราจะไปดูระบำรำฟ้อน ที่แก เต้นระบำฮาวายสายสะโพกไปสะโพกมานั้นถ้าเราดูกันอย่างสภาวธรรมแล้วก็จะเห็นว่านั่นเป็นอาการของมหาภูตรูปทั้งสี่ อาการมหาภูตรูปทั้งสี่ที่มัน เคลื่อนไหวไปมา และที่มันหลอกลวงให้เป็นส่วนนั้นเป็นส่วนนี้แท้ที่จริงแล้วก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ในวิสุทธิมรรคท่านสอนให้พิจารณาถึงสภาวะของตัวธาตุว่าไม่ใช่อะไรอื่นเลยคือธาตุทั้งสี่นี่เอง แต่ว่า พาลชนทั้งหลายเนี่ย ไม่เข้าใจมองไม่เห็นก็หลงไหล คลั่งไคล้ในสวดทรงสันฐานในความเคลื่อนไหว ในลีลาต่างๆที่เคลื่อนไหวไปมา ซึ่งก็เป็นอาการของมหาภูตรูปทั้งสี่ ในทางปฏิบัตินั้นท่านมุ่งให้พิจารณาถึงสภาวะส่วนนี้ฉะนั้นในวิสุทธิมรรคซึ่งเป็น ในส่วนปัญญานิเทศ ท่านก็สอนละเอียดลึกซึ้งลงไป ว่านั่นคืออะไร เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงสภาวะที่แท้จริง คือไม่มองเพียงผิวเผินหรือไม่ใช่ว่า จะหลงไหลแต่เพียงอาการภายนอก แต่ให้มองลึกซึ้งลงไปถึงสภาวะภายในว่าสิ่งนั้นคืออะไรนี่คือความหมายของคำว่ามหาภูตรูป ทีนี้คำว่าอุปาทายรูป ถ้าถามว่าอุปาทายรูปนี้คืออะไร เพราะอุปาทายรูป24รูปนั้นเป็นรูปที่อาศัยมหาภูตรูปเกิดท่านอธิบายว่าอุปาทายรูปนั้นคือมหาภูเตอุปาทายะปวัตตังรูปังอุปาทายรูปัง ในอภิธรรมมัทวิภาวินีท่านขยายความว่า รูปที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยมหาภูตรูปชื่อว่าอุปาทายรูป รูปที่ เกิดขึ้นเพราะอาศัยมหาภูตรูปชื่อว่าอุปาทายรูปตั้งแต่ปสาทรูปห้า จนกระทั่งถึงลักขณะรูปสี่ รวม24รูปเนี่ยเรียกว่าอุปาทายรูปซึ่งเราจะได้ศึกษาไปตามลำดับ ในรูป24รูปนี้เป็นรูปที่อาศัยมหาภูตรูปทั้งสี่เกิด ถ้าไม่มีมหาภูตรูปสี่ แล้วรูป24นี้เกิดไม่ได้ เช่นอย่างปสาทรูปห้าเนี่ยปสาทรูปห้านั้นได้แก่อะไรบ้าง หนึ่งจักขุปสาทรูป สองโสตปสาทรูปสามฆานะปสาทรูปสี่ชิวหาปสาทรูปห้ากายปสาทรูป เรียกว่าปสาทรูปห้าปสาทรูปห้าเนี่ยคือประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกายประสาทะนี่หมายถึงความใส ซึ่งเป็นสภาวะของรูป รูปเหล่านี้ถ้าไม่มี ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ก็เกิดไม่ได้ แต่ที่เกิดได้นี้ก็เพราะว่ามีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นฐานรองรับอยู่ ประสาทตาก็อยู่ได้ ประสาทตาจึงเกิดประสาทหูก็เหมือนกันถ้าไม่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมประสาทหูก็เกิดไม่ได้ คือทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ไม่ได้จมูกก็เหมือนกันลิ้นก็เหมือนกันกายก็เหมือนกัน ต้องมีมหาภูตรูปทั้งสี่อยู่ทั้งหมด ท่านจึงเรียกรูปเหล่านี้ว่าเป็นอุปาทายรูป ซึ่งเราจะ ได้ศึกษา โดยละเอียดที่ท่านจำแนกออกไปทั้งหมดเนี่ย มีอยู่เป็น11หมวดในรูป สมุทเทสะนี้ มีอยู่11ส่วนนั้นรวมทั้งมหาภูตรูปสี่ด้วย1ส่วน คือ1มหาภูตรูปสี่ นะหมวดที่1แสดงถึงมหาภูตรูปสี่ หมวดที่2แสดงถึงเรื่องปสาทรูปห้า หมวดที่3แสดงถึงเรื่องโคจรรูปสี่ หมวดที่4แสดงถึงภาวะรูปสอง หมวดที่5แสดงถึงหทัยรูปหนึ่ง หมวดที่6แสดงถึงชีวิตรูปหนึ่ง หมวดที่7แสดงถึงอาหารรูปหนึ่ง หมวดที่8แสดงถึงปริเฉทรูปหนึ่งหมวดที่9แสดงถึงวิญญัตติรูปสองหมวดที่10แสดงถึงวิการรูปสามหมวดที่11แสดงถึงลักษณะรูปสี่รวมรูปทั้งหมด28รูป11หมวดใน11หมวดนี้เพื่อความจดจำง่ายให้เราจำแต่ละหมวดแต่ละหมวดไป แล้วเราจะได้ศึกษาถึงรายละเอียดของแต่ละหมวดว่าหมวดที่หนึ่งที่แสดงถึงมหาภูตรูปสี่ มหาภูตรูปสี่นั้น มีอะไรบ้างได้อธิบายแล้วว่ามหาภูตรูปสี่นั้นมีปฐวีอาโปเตโชวาโย มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม รวมทั้งหมดเป็นสี่ธาตุ
คำว่าขันธ์ ขันธสังคหะ บาลีท่านแสดงว่าสัพพสังคเหปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโท สัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทจะ ซึ่งแปลว่า ในสัพพสังคหะขันธสังคหะมีห้าอย่างคือ หนึ่งรูปขันธ์ สองเวทนาขันธ์สามสัญญาขันธ์ สี่สังขารขันธ์ห้าวิญญาณขันธ์ คำว่าขันธ์หรือคำว่าขันธ์ห้า ที่เราเคยศึกษากันมานั้น ถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่ากอง ขันธะศัพท์เนี่ยแปลว่ากอง ซึ่งมีอยู่ ห้าขันธ์ด้วยกัน หรืออีกนัยหนึ่ง ถ้าในคำวิเคราะห์ศัพท์ในทางสภาวะ ของขันธ์คือ วิเคราะห์ว่า อเนกะทุกเขหิขัจฉันตีติขันธาอันนี้เป็นการจำกัดความถึงคำว่าขันธ์ ทางสภาวะ แปลว่า ธรรมทั้งหลายที่ถูกทุกข์ต่างๆเคี้ยวกินฉะนั้นชื่อว่าขันธ์ คำว่าถูกทุกข์ต่างๆทั้งหลายเคี้ยวกิน ชื่อว่าขันธ์ มีทุกข์อะไรบ้างที่เคี้ยวกินขันธ์ท่านอธิบายว่า ทุกข์ที่เคี้ยวกินนั้นก็คือความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตาย เคี้ยวกินขันธ์ห้านี้ก็หมายถึงว่า ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ สมมุติกันว่าเป็นตัวเราตัวเขาหรือเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกทุกข์ต่างๆเหล่านี้เคี้ยวกินคือหนีความแก่ไม่พ้นหนีความเจ็บไม่พ้น และก็หนีความตายไม่พ้นตลอดจนความเป็นอยู่ต่างๆที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็สภาพของทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของเรานั้น ก็คือสภาพของทุกข์ที่มีอยู่ในขันธ์ห้าและก็เคี้ยวกินขันธ์ห้า หรืออีกในหนึ่งท่านวิเคราะห์ว่าสุญญาการังทาเรนตีติขันธา แปลว่าธรรมเหล่าใดที่แสดงอาการว่างเปล่าจากอัตตาหรืออัตตะฉะนั้นธรรมเหล่านั้นชื่อว่าขันธ์หมายความว่า ธรรมที่แสดงถึงอาการที่ว่างเปล่าจากอัตตาก็คือจาก ตัวตนฉะนั้นธรรมเหล่านั้นชื่อว่าขันธ์ แสดงถึงความว่างเปล่าที่ท่านแยกออกไปเป็นขันธ์เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราเห็นถึงว่า สิ่งที่เราสมมุติกันว่าเป็นตัวเราตัวเขาหรือยึดมั่นในสัตว์ในบุคคลว่านี้เป็นตัวเรานั่นเป็นตัวเขาหรือนี้เป็นอัตตานั้นแท้ที่จริงแล้วก็เป็นแต่เพียงขันธ์ คือเป็นแต่เพียงรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีตัวไม่มีตนข้อนี้หมายถึงความว่างเปล่าอาการที่ว่างเปล่าจากอัตตาหรืออัตตะจึง เรียกสภาวะที่แสดงให้เห็นถึงความว่างเปล่าเหล่านี้ว่าเป็นขันธ์ นี่คือความหมายของคำว่าขันธ์แล้วก็ทุกๆคนก็มีกันอยู่คนละห้าขันธ์ ในตัวเรา คือหนึ่งเรามีรูปสองเรามีเวทนาสามเรามีสัญญาสี่เรามีสังขารห้าเรามีวิญญาณรูปนั้นก็คือรูปร่างกายของเราได้แก่รูป28ที่เราเรียนมา เวทนานั้นก็ได้แก่ธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือรู้สึกเฉยๆ อันได้แก่ความ สุขความทุกข์หรือ อุเบกขาเวทนาคือความรู้สึกเฉยๆหรือปานกลางต่ออารมณ์ สัญญาก็ได้แก่ความจำเช่นจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำสัมผัส จำธรรมารมณ์ได้ สังขารก็ได้แก่ ธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิตให้คิดดีคิดชั่ววิญญาณก็หมายถึงธรรมชาติที่ทำหน้าที่รู้ซึ่งอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้แก่จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณและก็มโนวิญญาณ อันนี้เรียกว่าขันธ์ ที่เรามีกันอยู่ทุกๆคนมารวมกันเข้าประกอบกันเข้าเป็นชีวิตแล้วเราก็สมมุติกันว่าคนนั้นเป็น นายดำนายแดงนายขาว หรือเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นคนนั้นเป็นคนนี้นั่นเป็นเรื่องสมมุติ เป็นตัวเราตัวเขา นั่นเป็นสมมุติแต่สภาวะที่แท้จริงที่มันประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตนี้ก็คือขันธ์ห้า และเมื่อเราพิจารณาให้เห็นเป็นขันธ์อย่างนี้ก็จะเห็นธรรมชาติ ที่ท่านแยกแยะออกไว้ว่า มันเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มของตนเองโดยเฉพาะท่านจึงเรียกว่าเป็นขันธ์ห้า อย่างที่ท่านให้คำจำกัดความว่า ราสัตเถนะราสิอัตเถนะขันโท ที่ชื่อว่าขันธ์เพราะอัตว่าเป็นกลุ่มเป็นกอง กองรูปกองเวทนากองสัญญากองสังขารกองวิญญาณ เนี่ยเป็นกองกองรวมห้ากองด้วยกัน ก็รวมเรียกว่าขันธ์ห้าฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าคนหนึ่งคนหนึ่งก็มีกันคนละห้าขันธ์ ที่ประกอบขึ้นเป็นชีวิตของเราแล้วก็ไอ้ห้าขันธ์นี้ ก็เป็นภาระ อย่างในภารสูตรท่านแสดงว่า ภาราหาเวปัญจขันธาก็แปลว่าขันธ์ห้านี้เป็นภาระ เป็นภาระในที่นี้ก็คือว่าเราต้องแบกต้องแบกต้องหามต้องปรนเปรอต้องปรนนิบัติทุกอย่างมันเป็นภาระที่เราจะต้องคอยทำนุบำรุงอยู่เป็นประจำตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องหาอาหารรับประทานต้องบริหารร่างกาย ต้องอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ต้องคอยเฝ้าทำนุบำรุงเจ็บป่วยต้องรักษาพยาบาล เหล่านี้นั่นเป็นภาระ ร้อนต้องหาน้ำเย็นๆมาให้อาบ หนาวต้องหา เครื่องนุ่งห่มมาปกปิดให้อบอุ่นอะไรเหล่านี้ นั่นเป็นภาระ และเราก็จะเห็นสภาวะที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้นี้ชัดเจนชัดเจนอยู่ตรงที่ว่า ตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ภาระอันสำคัญของเรานั้นก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือ ปรนเปรอชีวิตให้อยู่รอด หรือการที่เราจะต้องคอย ประคับประคอง หาเลี้ยงชีพให้อยู่รอดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง นั่นเป็นภาระของเรา ส่วนอื่นนั่นเป็นส่วนประกอบแต่จุดใหญ่ที่สำคัญที่สุดนั่นคือต้องการให้ตัวเราอยู่รอดได้ในโลกนี้เป็นสำคัญ ก็คือต้องคอยบำรุงขันธ์ห้าอยู่เป็นประจำแล้วก็ขันธ์ห้าที่เราบำรุงกันอยู่นี้จุดใหญ่นั้นคือต้องการให้อยู่ต้องการให้อยู่ในโลกนี้นานๆมันจะอยู่ในสภาพอย่างไรก็ตามเราต้องการให้อยู่ฉะนั้นเรื่องความกลัวที่สุดที่มนุษย์กลัวนั้นคือความตาย คือการที่ไม่ได้อยู่ถ้าตายแล้วไม่ได้อยู่ในโลกจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์กลัวมาก ฉะนั้นถ้าพูดถึงความตายแล้ว ถ้ามีทางจะเอาชนะกันได้ โดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตามเราก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะความตายก่อน อย่างคนเจ็บคนป่วยก็ต้องรักษาพยาบาลกันอย่างเต็มที่ สิ้นเงินสิ้นทองแค่ไหนก็ยอมขออย่างเดียวคืออย่าให้ตายขอให้อยู่ นั่นคือยอดปรารถนาของชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาและทั้งๆที่อยู่ไป มันก็อยู่อย่างไม่ค่อยสมประกอบเราก็อยากจะอยู่นี่อย่างชีวิตเกิดมานี่เราบำรุงกันอยู่ทุกๆวันเนี่ยบางทีเราตั้งปัญหาถามว่าบำรุงกันไปทำไม เลี้ยงชีพกันไปทำไม เพราะไอ้สิ่งที่เราบำรุงกันอยู่คือขันธ์ห้านี้มันจะต้องเป็นไปตามสภาวะอย่างหนึ่งคือต้องแก่ต้องเจ็บและก็ต้องตายบำรุงเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายทั้งนั้น ต้องเป็นไปตามสภาวะอย่างนี้แต่เราก็ยินดีที่เราจะบำรุง ยินดีที่เราจะดิ้นรนเพื่อให้ชีวิตเนี่ยอยู่รอด พระพุทธองค์ท่านจึงสอนให้เราเข้าใจถึงสภาพความจริงส่วนนี้ว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นภาระ นอกจากเป็นภาระแล้ว ก็คือเป็นทุกข์ถูกทุกข์ต่างๆเคี้ยวกินและทุกข์ที่เคี้ยวกินโดยที่เราไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่รู้สึกเป็นทุกข์ ก็คือการเวลาการเวลาเนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งนอนวันหนึ่งนอนคืนหนึ่งนั่นน่ะคือทุกข์กำลังเคี้ยวกินเพราะวันเวลานั้นทำให้เราเสื่อม ทำให้ขันธ์ห้านี้เสื่อมลง ทำให้อายุน้อยลงคือเวลาที่จะอยู่ในโลกเนี่ยน้อยลงจากวันเวลาที่ผ่านไป แต่วันเวลาที่ผ่านไปมันก็ไม่ทุกข์ไม่ทรมานเราก็ไม่รู้สึกว่า ขันธ์ห้านี้ถูกทุกข์คือกาละเวลาเคี้ยวกินเราจะรู้สึกว่าเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อ รูปของเรา คือร่างกายถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือถูก คมหอกคมดาบถูกอาวุธ ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย เหล่านี้จึงเห็นว่ามันเป็นทุกข์ แต่ความจริงแล้วทุกข์ที่มันไม่ทรมานเช่นอย่างการเวลา มันก็เป็นทุกข์อันหนึ่งที่ทำให้ชีวิตนี้เสื่อมลง ทำให้วันเวลาที่เราจะอยู่ในโลกเนี่ยน้อยลงเพราะว่าการละกาละนั้นมันทำให้ โอกาสที่เราจะอยู่เนี่ยสั้นลงสั้นลง มันมีจำกัดเฉพาะชีวิตที่เกิดมาว่าคนนี้อยู่ได้75ปี80ปีก็จะต้องตายหมดสิทธิ์ที่จะอยู่การเวลาที่มันหมุนไปเวียนไปทุกวันทุกวันนั้น จึงเป็นทุกข์อย่างหนึ่งที่คอยเคี้ยวกิน ส่วนความแก่ ความตายนั้นเป็นทุกข์ ประเภทใหญ่ๆที่ทุกคนหนีไม่พ้นนอกจากนั้นเราก็ยังได้รับทุกข์ สารพัดทุกข์ที่เป็นทุกข์เบ็ดเตล็ด ได้เห็นได้ยิน ได้รู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสที่ไม่ดีก็เป็นทุกข์ซึ่งถือว่าเป็นทุกข์เบ็ดเตล็ดท่านจึงกล่าวว่าธรรมชาติที่ถูกทุกข์ต่างๆเคี้ยวกินนั้นเรียกว่าขันธ์ห้า ในขันธ์ห้านี้ที่ท่านแสดงถึงปรมัตถธรรมและก็สงเคราะห์ลงมานั้นอย่างคำว่ารูปขันธ์เนี่ยรูปขันธ์นี้อันได้แก่กองรูปกองรูปนี้ถ้าเราจะสงเคราะห์ปรมัตถธรรมสี่ได้แก่ปรมัตถธรรมข้อไหนก็ได้แก่รูป28เรียกว่ารูปขันธ์รูป28ก็มีมหาภูตรูป4มีอุปาทายรูป24รวมเป็น28อย่างนี้เรียกว่ากองรูปหรือถ้าพิจารณากันให้ชัดๆก็มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีเนื้อหนังเอ็นกระดูกมีเยื่อในกระดูกมีม้ามมีตับมีพังผืดไส้น้อยไส้ใหญ่ที่รวมกันขึ้นเป็นรูปร่างกายเหล่านี้เรียกว่ากองรูปเป็นส่วนหนึ่งกองหนึ่งกล่าวโดยปรมัตถธรรมก็ได้แก่รูป28คืออุปาทายรูป4มหาภูตรูป4อุปาทายรูป24ส่วนเวทนาเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์นี้ ได้แก่กองเวทนา ซึ่งทำหน้าที่เสวยอารมณ์หรือเสพอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรืออารมณ์ที่เป็นปานกลางองค์ธรรมก็ได้แก่เวทนาเจตสิกเวทนาเจตสิกนี้เกิดในจิต89ดวงหรือ121ดวงอันได้แก่กองเวทนาเป็นส่วนหนึ่งของจากรูป3กองสัญญาหรือที่เรียกว่าสัญญาขันธ์องค์ธรรมก็ได้แก่สัญญาเจตสิกสัญญาเจตสิกนี้แปลว่า เจตสิกที่ทำหน้าที่จำอารมณ์สัญญาแปลว่าความจำอารมณ์เช่นเรา จำรูปได้ว่านี้เป็นรูปอย่างนั้นนั้นเป็นรูปอย่างนี้นี่เป็นสีแดงสีเขียวสีขาวอย่างนี้เรียกว่าสัญญารูปสัญญาสัทธสัญญาคือจำเสียงได้จะเป็นเสียงสัตว์เสียงนกเสียงกาเสียงมนุษย์แล้วก็เสียงสัตว์ประเภทไหนเป็นเสียงฟ้าร้องเสียงลมพัดนั่นเรียกว่าสัทธสัญญาคือความจำเสียงคันธสัญญาคือจำกลิ่นจำกลิ่นได้ว่านี้เป็นกลิ่นอะไรรสสัญญาจำรสได้ว่านี้เป็นรสอะไรหวานหรือเปรี้ยวหรือมันขมเหล่านี้เป็นรสสัญญาโผฏฐัพพสัญญาคือจำสัมผัสได้ว่านี้เป็นสัมผัสอะไรเป็นความเย็นหรือความร้อนเป็นความอ่อนหรือความแข็งเรียกว่าโผฏฐัพพสัญญาแล้วก็ถึงธรรมสัญญาคือจำธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดกับใจได้อันนี้เป็นหน้าที่ของสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์นั้นก็คือสัญญาเจตสิกนั่นเองที่ทำหน้าที่จำอารมณ์สังขารขันธ์กองสังขารก็ได้แก่เจตสิก50ดวงที่เหลือคือเจตสิกเนี่ยมีอยู่52ดวงเมื่อไปเป็นเวทนาขันธ์เสีย1ดวงไปเป็นสัญญาขันธ์เสีย1ดวงเหลืออีก50ดวงนั้นก็เป็นสังขารขันธ์สังขารในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงสังขารอย่างที่เราเข้าใจทั่วๆไปเช่นสังขารคือความไม่เที่ยงอย่างที่ พระใช้ชักบางสกุลว่าอนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นแต่หมายถึงธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิตธรรมชาติใดที่ปรุงแต่งจิตธรรมชาตินั้นเรียกว่าสังขารทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตให้คิดดีคิดชั่วให้เป็นกุศลเป็นอกุศลเป็นโลภเป็นโกรธเป็นหลงเป็นริษยาพยาบาทนั่นเป็นเรื่องของสังขารไปปรุงแต่งก็ได้แก่เจตสิกที่เหลืออีก50ดวงที่เกิดขึ้นในจิต89หรือ121ดวงทำหน้าที่เป็นตัวสังขารขันธ์หรือเป็นกองสังขารขันธ์ที่5วิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์ก็คือกองจิต กองจิตในที่นี้คือได้แก่จิตที่ท่านจำแนกไว้โดยย่อ89ดวงโดยพิสดาร121ดวงอันมีกามาวจรจิตรูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตโลกุตตรจิตรวมทั้งหมด9หรือ121ดวงที่เราเรียนมาน่าสงเคราะห์เข้าในวิญญาณขันธ์ฉะนั้นปรมัตถธรรมสี่หรือสภาวะที่เรียกว่าปรมัตถธรรมนั้นก็คือขันธ์ห้านี่เองหรือขันธ์ห้าก็คือปรมัตถธรรมนั่นเองเพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้เมื่อสงเคราะห์เข้าในปรมัตถธรรม ก็ได้แก่จิตเจตสิกรูปเว้นแต่นิพพานนิพพานไม่ใช่ขันธ์ห้านิพพานเป็นขันธวิมุตติคือสภาวะที่พ้นจากขันธ์ห้าเรียกว่านิพพานที่เป็นขันธ์ในปรมัตถธรรมสี่ก็มีรูปเวทนา มีจิตมีเจตสิกกับรูปทีนี้คำว่าขันธ์ห้านอกจากจะจำแนกในลักษณะของความเป็นกองเป็นห้ากองดังที่เราได้ศึกษากันอยู่นี้แล้วท่านยังจำแนกเป็นปัจจุบัน เป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นภายในเป็นภายนอกเป็นหยาบเป็นละเอียดเป็นเลวเป็นปราณีตเป็นใกล้เป็นไกลจำแนกละเอียดลงไปอีกคือธรรมที่เป็นอดีตเป็นปัจจุบันเป็นอนาคตหมายถึงขันธ์ห้าในอดีตขันธ์ห้าปัจจุบันขันธ์ห้าในอนาคตขันธ์ห้าในอดีตนั้นหมายถึงว่าขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นแล้วดับไปก็เป็นอดีตที่กำลังเกิดในขณะนี้เฉพาะหน้าเป็นปัจจุบันที่ยังไม่เกิดเป็นอนาคตจำแนกโดยกาลเวลาเป็นอดีตเป็นอนาคตแล้วก็เป็นอัจฉตะและพหิทธะ ถ้าเราฟังพระสวดมาติกาเนี่ยจะได้ยินท่านสวดว่าอัจฉตะพหิทธาธรรมาพหิทธาธรรมา อัจฉตะพหิทธาธรรมาก็คือว่าธรรมที่เป็นขันธ์นั้น ทั้งในอดีตทั้งภายในและทั้งภายนอกคือขันธ์ห้าข้างในกับขันธ์ห้าข้างนอกขันธ์ห้าข้างในเนี่ยก็หมายถึงว่าขันธ์ห้าในตัวเราเองขันธ์ห้าข้างนอกก็หมายถึงขันธ์ห้าในตัวคนอื่นว่าขันธ์ห้าที่อยู่ในตัวเรากับขันธ์ห้าที่อยู่ในตัวคนอื่นนั่นเรียกว่าขันธ์ห้า ภายในกับขันธ์ห้าภายนอกเพราะว่าการพิจารณาขันธ์ห้านั้นบางทีเราไม่ได้พิจารณาภายในก็ต้องพิจารณาภายนอกอย่างเราเห็นคนอื่นแก่เจ็บตายเราก็เกิดความสังเวชว่าขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายโดยเราเห็นขันธ์ห้าของคนอื่นบางทีเราพิจารณาตัวเราเองเห็นขันธ์ห้าในตัวเราว่า แก่เจ็บตาย ก็เกิดธรรมสังเวชว่าตัวเราเกิดมาแล้วก็แก่ก็เจ็บก็ตายนี่หมายถึงพิจารณาเห็นขันธ์ห้าในตัวเราที่จำแนกเป็นโอลาลิกะและสุขุมะโอลาลิกะนั้นแปลว่าหยาบสุขุมะนั้นแปลว่าละเอียดขันธ์ห้าที่หยาบขันธ์ห้าที่ละเอียดคือขันธ์ห้าของสัตว์อย่างขันธ์ห้าของมนุษย์เนี่ยหยาบขันธ์ห้าของเทวดาก็ละเอียดที่เราเรียกกันว่ากายทิพย์กายหยาบกายหยาบก็คือกายที่เรามีอยู่เนี่ยเรียกว่ากายหยาบส่วนกายทิพย์นั้นเป็นกายของพวกเทวดาพวกพรหมเป็นกายทิพย์คือเป็นกายละเอียดประณีตกว่ากายมนุษย์อย่างมนุษย์เรานี่เรามองเห็นได้ง่ายเพราะว่าเป็นกายหยาบอาหารที่เรารับประทานก็เป็นอาหารหยาบๆส่วนเทวดานั้นมีกายละเอียดมองไม่เห็นเว้นแต่ท่านผู้มีทิพจักษุญาณ คือมีตาทิพย์จึงจะเห็นเทวดาฉะนั้นขันธ์ห้าของมนุษย์เนี่ยจึงกินที่ขันธ์ห้าของเทวดาไม่กินที่กินเนื้อที่เพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยหยาบอย่างบนตำหนักนี่ถ้าหากว่าให้มนุษย์อยู่คือพวกเรามาอยู่กันก็ประมาณ500คนแต่ถ้าเทวดาอยู่นี่5 ล้านคนก็ยังไม่เต็มในบนตำหนักเพราะว่าเทวดาไม่กินที่มีกายละเอียดส่วนพวกเรานี่กายหยาบอย่างนี้เรียกว่าโอลาลิกะและสุขุมะทีนี้ที่เป็นหีนะเป็นปณีตะ ก็หมายถึงว่าขันธ์ห้าของสัตว์ที่ต่ำก็มีที่ประณีตก็มีอย่างขันธ์ห้าของมนุษย์กับขันธ์ห้าของ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็ต่างกันแหละอย่างรูปร่างร่างกายของมนุษย์กับร่างกายของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็มีเหมือนกันคือมนุษย์เนี่ยประณีตกว่าเดรัจฉานและเทวดาก็ประณีตกว่ามนุษย์พรหมก็ประณีตกว่าเทวดามันก็ประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆคือเมื่อเปรียบเทียบกันทางร่างกายแล้วก็มีต่ำมีประณีตและถ้าเทียบถึงภูมิก็แตกต่างกันอย่างในนรกในเปรตนิรยภูมิกับเปตภูมินั้นก็มีรูปร่างไม่เหมือนกันคือสัตว์ที่ไปเกิดในภูมิเหล่านี้ก็ทำให้มีรูปร่างกายแตกต่างกันก็คือมีหยาบแล้วก็มีประณีตมีต่ำทรามแล้วก็มีสูงขึ้นดีขึ้นทำขันธ์ห้าที่เป็นทูระและสันติกะก็คือมีไกลมีใกล้ขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นที่ไกลก็มีที่ใกล้ก็มีอันนี้เป็นการจำแนกขันธ์ห้าออกไป โดยละเอียดทีนี้ที่กล่าวว่าธรรมชาติที่พ้นจากขันธ์คือไม่อยู่ในคำว่าขันธ์ห้าเรียกว่านิพพานซึ่งเป็นขันธวิมุตติบาลีใช้คำว่าขันธวิมุตติวิมุตตินี้แปลว่าหลุดพ้นขันธะหมายถึงขันธ์ห้าคือธรรมชาติที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าหรือพ้นไปจากขันธ์ห้านั้นเรียกว่าขันธวิมุตติขันธวิมุตตินั้นคือนิพพานทำไมนิพพานจึงเป็นขันธวิมุตติที่นิพพานเป็นขันธวิมุตตินั้นก็คือนิพพานนั้นไม่มีอดีตนิพพานไม่มีอนาคตและนิพพานไม่มีปัจจุบันอดีตอนาคตปัจจุบันก็ไม่มี
อดีตอนาคตปัจจุบันก็ไม่มีที่เรา
อธิษฐานกันว่า นิพพานปัจจโยโหตุอนาคเตกาเล หมายถึงว่าเราทำบุญทำกุศลเนี่ยขอให้เราได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการโน้นเถิดอนาคตการนั้นไม่ใช่ถึงอนาคตของนิพพานแต่หมายถึงอนาคตของ ขันธ์ห้าหรือรูปนามของเรา ว่าถ้าเราจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ขอส่วนกุศลที่เราทำในปัจจุบันนี้จงส่งผลให้เราบรรลุถึงนิพพานคือได้พ้นทุกข์โน้นเถิดในอนาคตโน้นเถิดหมายถึงอนาคตชาติ ส่วนตัวนิพพานแท้ๆนั้น ไม่มีอดีตไม่มีปัจจุบันไม่มีอนาคตนิพพานไม่มีกาลทั้งสามนิพพานเป็นกาลวิมุตติ พ้นจากกาละ ฉะนั้นเมื่อนิพพานพ้นจากกาละ นิพพานจึงไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายนิพพานจึงไม่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะว่าพ้นจากกาลทั้งสามเป็นกาลวิมุตตินี่คือสภาวะของนิพพานนิพพานจึง ไม่เป็นขันธ์ และอีกประการหนึ่ง ที่นิพพานไม่เป็นขันธ์นั้นเพราะว่า นิพพานที่เป็น อัจฉตะเนี่ยไม่มีอัจฉตะมีแต่พหิทธะ อัจฉตะนี่คือในตัวเรา เราบอกว่านิพพานอยู่ในตัวเราถ้าบอกนิพพานเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ไหนหรอกอยู่ในตัวเรานี่เอง นะผิดสภาวะธรรมแหละเพราะนิพพานไม่ใช่เป็นอัจฉตะ นิพพานเป็นพหิทธะอย่างเดียวพหิทธะนี่แปลว่าภายนอกนิพพานไม่ใช่อยู่ในตัวเรา ถ้านิพพานอยู่ในตัวเรานิพพานก็เกิดแก่เจ็บตายนิพพานก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่นิพพานอยู่นอกตัวเรา ไม่ใช่อยู่ในตัวเรา แต่ใครบอกนิพพานอยู่ในตัวเรานี่เองการหานิพพานนั้นไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก นั่นคือกล่าวผิดสภาวะปรมัตถธรรมนิพพานเป็นพหิทธะอย่างเดียวไม่ใช่เป็นอัจฉตะ คือไม่ใช่อยู่ในตัวเรา นิพพานนั้น ไม่เป็นโอฬาริกะ แต่เป็นสุขุมะอย่างเดียวก็เพราะเป็นธรรมารมณ์จะรู้จะถึงด้วยใจ จะถึงอย่างอื่นไม่ได้ต้องถึงด้วยใจ นิพพานไม่เป็นหีนะนิพพานเป็นปณีตะอย่างเดียว ฉะนั้นนิพพานจึงไม่ใช่ขันธ์คือเป็นสิ่งที่ประณีตอย่างเดียวไม่ใช่หยาบไม่ใช่เป็นสองอย่างเหมือนขันธ์ห้าขันธ์ห้านั้นมีทั้ง หีนะมีทั้งปณีตะ นิพพาน ไม่มีสันติกะ นิพพานเป็นทูระอย่างเดียว ฉะนั้นนิพพานเนี่ยจึง พ้นจากขันธ์ห้าเป็นขันธวิมุตติเพราะว่าไม่อยู่ภายใต้อำนาจของขันธ์ห้าของกาลเวลา ทั้งที่เป็นกาลวิมุตติทั้งที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นพหิทธะ เป็นสุขุมะเป็นปณีตะเป็นทูระ จึงไม่เรียกว่าเป็นนิพพานขันธ์ห้าจึงเป็นขันธ์โดยตรงและก็เป็นนิพพานไม่ได้นิพพานก็เป็นขันธ์ห้าไม่ได้ นี่คือสภาวะของนิพพานที่พ้นจากขันธ์เรียกว่าขันธวิมุตติ พ้นจากกาละที่เรียกว่ากาละวิมุตตินี่ คือขันธ์ห้าที่สมมุติกันว่าเป็นตัวเรา และก็เป็นอัตตาตัวตนที่เรายึดถือกันอยู่ทุกๆคนในขณะนี้